เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับ Twitter นะครับหลังจากที่ อีลอน มัสก์ ได้เริ่มใช้โลโก้ X เข้ามาแทนโลโก้นกสีฟ้าที่เราคุ้นเคย ซึ่งก็ทำให้ผู้ใช้งาน Twitter นะครับส่วนใหญ่ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าอาจจะไม่ชอบสักเท่าไหร่ ในขณะที่มุมมองของนักการตลาดก็มองว่าการรีแบรนด์ครั้งนี้อาจจะเป็นความผิดพลาดที่ทำให้มีผู้ใช้งาน Twitter น้อยลงไปอีก อีลอน มัสก์ได้เริ่มดำเนินการเปลี่ยนชื่อและก็โลโก้ของ Twitter จากรูปนกสีฟ้ามาเป็นตัวอักษร X สีขาวบนพื้นหลังสีดำแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ชื่อโดเมนของแพลตฟอร์มก็ได้เปลี่ยนจาก ทวิตเตอร์ ดอท คอม มาเป็น เอ็กซ์ ดอท คอม แล้ว ซึ่งตอนนี้ผู้ใช้งานในสหรัฐหากเปิดเว็บไซต์ของ Twitter เข้าไปดู ก็จะเจอกับหน้าตาของเว็บไซต์ที่เปลี่ยนไป แล้วที่สำนักงานใหญ่ของ Twitter ในเมืองซานฟรานซิสโก เขาก็ได้มีการรื้อป้ายชื่อ Twitter ออก แล้วก็ใช้วิธียิงเลเซอร์โลโก้ใหม่นะครับที่เป็นตัว X เข้าไปที่ตัวตึกแทน อย่างไรก็ตามสำหรับแอปพลิเคชัน Twitter ที่ใช้งานบนสมาร์ทโฟน ตอนนี้ยังคงเป็น Twitter นกสีฟ้าเหมือนเดิมอยู่ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเร็วๆนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของผู้ใช้งาน Twitter ในสหรัฐว่าเขาคิดยังไงกับการรีแบรนด์ Twitter ครั้งนี้
Elon Musk, you know, it's his company. If he wants to rebrand it, he should, because he can do whatever he wants with it.
Why would you even lose a branding that's as important as Twitter? Like, people regularly use tweet, retweet, like things like quote tweet, stuff like that. Any other brand would kill for that kind of like daily brand recognition, but he's just so driven on his own little like personal, like, oh, I can do this all and it's my brand X, that he's willing to lose this incredible marketing.
I think I like the blue bird better. It's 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 called Twitter, so it makes you think of a bird. So birds tweet. <laughs> Um, I hope it's not an X because it'll kind of look a little more like an adult app. So I don't think we want that. I think we want everyone to use it.
อาจจะมีคนไม่ค่อยชอบ หรือว่าคนจะรู้สึกว่าใช้มานานแล้วคุ้นเคยมาเปลี่ยนก็อาจจะยังไม่ชิน แต่ทาง ซี อี โอ คนใหม่ของ Twitter นะคะ ลินดา ยัคคาริโน เขามั่นใจค่ะ ว่าการรีแบรนด์ครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ภาพลักษณ์นะคะของ Twitter มีความแข็งแรงมากขึ้น เพราะก่อนหน้านี้ เรื่องของ Twitter เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสครั้งใหญ่ครั้งแรกที่สร้างความประทับใจให้กับคนทั่วโลกมาแล้ว และครั้งนี้เนี่ยค่ะ Twitter ที่เปลี่ยนจากรูปนกสีฟ้าเป็น X เนี่ยนะคะ ก็อาจจะสร้างความประทับใจเป็นโอกาสครั้งที่สอง เป็นเรื่องของการเปลี่ยนวิธีการสื่อสาร แล้ว X เนี่ยจะไปได้ไกล เพราะว่าเป็นการปฏิรูปศูนย์กลางของโลกเลย อันนี้คือคำให้สัมภาษณ์ของ ซี อี โอ ของ Twitter นะคะ นอกจากนี้เธอก็ยังทวิตอีกหลายข้อความบอกว่า X เนี่ยเป็นอนาคต ของการปฏิสัมพันธ์ที่ไร้ขีดจำกัด จะมุ่งเน้นด้านไหนบ้าง ด้านการฟังเพลงวิดีโอส่งข้อความชำระเงินก็จะมาคุณผู้ชม ธุรกรรมทางธนาคารแล้วก็สร้างตลาดโลก ที่เป็นแหล่งในการแลกเปลี่ยนความคิดสินค้าบริการโอกาสแล้วก็ เอ ไอ ก็เลยทำให้ X เนี่ยนะคะ สามารถที่จะเชื่อมต่อทุกคนด้วยวิถีทางที่เริ่มจากจินตนาการนั่นเองนะคะ ก็ถ้าคิดง่ายๆตัว X ก็อาจจะเป็นแบบชี้ไปเชื่อมโยงกับทุกที่อะไรแบบนี้คือก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นที่เขาต้องการสื่อ แต่นักการตลาดบอกว่าโอ๊ยไม่น่าจะใช่หรอกมั้ง อาจจะเป็นการเชื่อมโยงของบริษัท SpaceX
ครับ
ของ อีลอน มัสก์ หรือเปล่า น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็นักการตลาดก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย Twitter ไม่น่าจะ rebuilding ใหม่นะ หรือว่าสร้างแบรนด์ใหม่ แต่ควรที่จะย้อนกลับหรือว่า rewinding ไปทำในสิ่งที่ Twitter ถนัด แล้วก็คนชอบมากกว่านะคะ
ครับซึ่งการเปลี่ยนโลโก้ครั้งนี้นะครับทางผู้เชี่ยวชาญด้าน ไอ ที แล้วก็นักการตลาดเขาก็มองว่าอาจจะยิ่งทำให้มีคนใช้งาน Twitter น้อยลงไปอีก โดยตอนนี้ Twitter มีผู้ใช้งานทั่วโลกจำนวน สามร้อยห้าสิบสี่ ล้านคน ลดลงจากปีที่แล้วเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็คาดว่าจำนวนผู้ใช้งานในปีนี้อาจจะลดลงไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากฐานผู้ใช้งาน Twitter ส่วนใหญ่เป็นผู้ใช้งานดั้งเดิมที่ใช้งาน Twitter มาตั้งแต่ยุคแรกๆ ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็จะค่อยๆลดการใช้ Twitter ตามอายุที่เพิ่มมากขึ้น ส่วนคนรุ่นใหม่ก็หันไปใช้โซเชียลมีเดียใหม่ๆอย่าง TikTok มากกว่าแต่ตรงนี้ก็อาจจะเป็นวิสัยทัศน์ที่อีลอน
ค่ะ
มัสก์เขามองว่าก็เพราะว่า Twitter เริ่มที่จะมีคนมองว่าล้าสมัยแล้ว เขาก็เลยต้องเข้ามารีแบรนด์ใหม่ เพื่อดึงดูดผู้ใช้งานกลุ่มใหม่ๆ แล้วก็รักษาผู้ใช้งานกลุ่มเดิมเอาไว้ ซึ่งอีลอน มัสก์เขาก็มีแผนนะครับที่จะพัฒนา Twitter ให้เป็นซูเปอร์แอปคล้ายๆกับ WeChat ของจีน ที่แอปพลิเคชันแอปเดียวสามารถทำได้ทุกอย่าง ตั้งแต่ส่งข้อความคุยกัน ซื้อของจ่ายเงินดูหนังฟังเพลง แต่ผู้เชี่ยวชาญก็มองว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับสำหรับผู้ใช้งาน ถ้าหากว่าเราต้องใช้แอปเดียวทำทุกๆอย่าง เพราะเหมือนกับว่าผู้ใช้งานจะไม่มีทางเลือก
เหมือนกับว่าเป็นการผูกขาดการใช้แอปพลิเคชันลักษณะคล้ายๆกับ WeChat หรือเปล่า คือผู้ใช้งานอาจจะไม่มีทางเลือกแต่อาจจะเป็นเรื่องที่ดีของเจ้าของนะคะ
ครับ
ของ อีลอน มัสก์ ก็ได้ เพราะว่านี่ก็อาจจะถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นผลประโยชน์อะของบริษัทเขาไม่ว่าจะเป็น SpaceX นะคะ แล้วก็ Twitter ด้วยนะคะ